ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มอีกนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันพุธที่ 10นะครับเนาะพฤษภาคม 2566 ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาต่ออีกนะครับเนาะ ครับวันจันทร์ที่ 8 ที่ผ่านมานะครับ ว่าลาวพัฒนาออก 7 3 3 8 1 1ครับส่วนเลขล่างก็ออก 38 นะครับ เอาก็สิมีผู้โชคมันอยู่เนาะครับเนาะ FC เนาะ ครับก่อนสิไปเบิ่งมื้อนี้พ่อแต้มสิมาตาม ลาวพัฒนาของเซียนนาดีนะครับ ครับงวดที่ผ่านมานะครับเซียนนาดี ถือว่าเลขวิ่งเลขนั่นเขาเจ้า ก็ เดินดีนะครับ นี่ครับวันจันทร์ที่ 8 พฤษภาคม 66 นะครับลาวพัฒนาเซียนนาดี ครับเลขวิ่งบนล่าง ครับวิ่งลูด 8 กับ 2 ครับก็ปรากฏว่ามา 8 นะครับเนาะ8นี่ก็ สายวิ่งสายลูดก็สีเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ ครับวิ่งเอา ครับแต่ว่าส่วนจับคู่อาจารย์เพิ่นก็จับหลุดเนาะครับเนาะ ที่จริง กะเลขกะบ่หลายหางนะครับ เดี๋ยวงวดวันพุธนะก็คือมื้อนี้นะครับเนาะพอเตรียมพามาตามต่ออีก ครับว่าเพิ่นสิให้มาตัวใดนะครับเนาะสายวิ่งสายหลุดไม่ควรพลาดนะครับ ครับพ่อเตรียมก็จิ บอกไว้เนาะครับเนาะ ลาวพัฒนาหลายอาจารย์ที่ให้พ่อเตรียมมาก็ส่วนมากก็สิบ่มีเลขเป่ากัน น้อยนะครับ ให้สังเกตเบิ่งครับเด้องวดก่อนออก22นะครับเนาะงวดนี้ก็มาออก11ครับงวดมื้อนี้ล่ะครับวันพุธ ครับเทื่อมันเป่าเนาะ FC เนาะเพราะว่าเลขลาวพัฒนาครับมันได้เป่ามันก็เป่าไปเรื่อยๆนะ จนครบอาทิตย์พุ่นน่ะ ครับอันนี้พ่อแต้มก็บอกไว้เนาะครับเนาะ ครับ ครับวันพุธที่ 10 พฤษภาคม 66 นะครับ ลาวพัฒนา เซียนนาดีหรือว่าเซียนบ้านนาดีนะครับเนาะ ครับทำงานเป็นอาจารย์นักคำนวณ นะครับ ชัดเจนเนาะครับเนาะ บนล่าง บนล่างวิ่งลูด ครับอาจารย์ไม่ได้มา วิ่งลูด1กับ4นะครับ1กับ4ครับเบิ่งอาจารย์จับคู่ให้เนาะครับเนาะ48 49 49 40นี่คือหลัก4นะครับ3หาง หลัก1 18 19 10นะครับ 6 หาง ครับอาจารย์เพิ่นมีเน้นให้นะครับ เน้นสุดๆนะครับเนาะ ครับ มาเบิ่งตัวเน้นของอาจารย์เพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นเน้นให้ที่ 48ครับอีกตัวหนึ่ง เน้นให้2หาง18ครับนี่คือตัวเน้นเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับแต่ว่าตัวส่วนตัวที่บ่เน้นนะครับเฮามักตัวใดเฮาก็เอา นะครับเพราะว่าอาจารย์เพิ่นบ่ได้เลขหลายหางนะครับที่สำคัญเฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำน้อยพี่เนาะ ครับ ก็ มีซ้ำนี่นะครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนนาดีนะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามา ครับให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ แต่พ่อแต้มกับมันใจน้ำอาจารย์เพิ่นอยู่ดอกเลขวิ่งเพิ่นนี่ ถือว่า เดินดีนะครับเนาะงวดนี้ก็เป็นงวดที่3นะครับที่พ่อแต้มเอามาลงก็เป็นงวดที่2ครับงวดแรกพ่อแต้มบ่ได้เอาลงนะครับ เพราะว่ากับเบิ่งอยู่ นะครับเนาะ ครับคอยสุกๆมันๆกันนะครับเด้อ FC ครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับกัดกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้ม ครับ ผู้เขามาเห็นนะครับเนาะ อยากเบิ่งอยากติดตามพ่อแต้มก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเนาะ ครับเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับเนาะพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเนาะ ครับขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ครับทำการทำงานก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ครับที่สำคัญก็คือโชคลาภนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขออวยพรให้ทุกคนโชคมันๆให้ถูกหวยรวยเงินกัน กับลาวพัฒนาอาจารย์เซียนนาดีนะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พอกันอีก คลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม